สวัสดีครับ สำหรับเหรียญที่ระลึก เนื่องในพิธี รัชมังคลาภิเษก รัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นการครองราชย์ครบ 40 พระพรรษา ในปีร.ศ. 127 นั้น จะมีสร้างขึ้นมาอยู่ 2 แบบนะครับ คือในแบบแรก จะเป็นเหรียญ พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 หลังครุฑ และในแบบที่ 2 จะเป็นเหรียญ พระรูปทรงม้านะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอข้อมูล ของเหรียญในแบบ พระรูปทรงม้า มาให้ได้รับชมกันนะครับ โดย จะอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ รวมเหรียญรัชกาลที่ 5 ของคุณชัยข้างวังนะครับ โดยที่ด้านหน้าเหรียญ จะเป็นแบบ พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ทรงม้า อยู่บนฐานอนุสาวรีย์ และ จะมีพิมพ์ข้อความ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่โดยรอบนะครับ เหรียญจะมีลักษณะเป็นแบบรูปไข่นะครับ และ มีหูเชื่อม ขวางห่วงเชื่อม ซึ่งจะมีลวดลายบัวลวน อยู่โดยรอบเหรียญด้วยนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมีข้อความ พิมพ์ไว้ว่า ที่ระลึก ที่ได้ฉลองพระเดชพระคุณ ในงาน รัชมังคลาภิเษก รัตนโกสินทรศก 127 นะครับ โดยมี ลวดลายบัวลวน อยู่โดยรอบเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการสร้างขึ้นมาอยู่ 3 เนื้อนะครับ คือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดงนะครับ โดยจะมี ลักษณะของเหรียญแบบ บอลเงินกระไหล่ทองลงยา กับเหรียญเงินลงยาหลายสีด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเห็น มีทั้งแบบเหรียญแท้และเหรียญปลอม กับเหรียญที่ทำเลียนแบบ วางขายอยู่ตามตลาดขายเหรียญ และตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไป อยู่บ่อยๆนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีการทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ โดย เห็นวางขายอยู่ในเว็บไซต์ออนไลน์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้ลองซื้อมา ในราคา 100 บาทนะครับ โดยที่เหรียญนี้นะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญ ก็จะเป็นรูปพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ทรงม้า อยู่บนฐานอนุสาวรีย์ และ มีตัวอักษร พิมพ์เอาไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีลวดลายบัวลวนอยู่รอบเหรียญด้วยเหมือนกันนะครับ จากด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า จะมีเส้นขีดยาวนะครับ ยื่นออกมาจากด้านหลังของพระบรมรูป ซึ่งถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็จะไม่มีเส้นขีดนี้ออกมานะครับ และ ที่ด้านหลังของพระบรมรูป ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็จะมีชายของฉลองพระองค์ ทอดคลุมลงมา อยู่บนหลังม้าด้วยนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นมี ชายฉลองพระองค์ ทอดคลุมลงมาถึง บนหลังม้านี้เลยนะครับ ที่ด้านขอบเหรียญนะครับ ด้านบนของขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ขอบเรียบ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็จะมีรอย การเชื่อมห่วง แต่เหรียญนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นมีร่องรอยของการเชื่อมห่วงติดอยู่เลยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะพิมพ์ข้อความเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ ในตำแหน่งและบรรทัดที่ถูกต้อง คล้ายคลึงกับพิมพ์ของเหรียญแท้เป็นอย่างมากนะครับ แต่ก็จะสังเกตได้ตรงตัวเลข 4 ไทยนะครับ ที่อยู่บนคำว่าศก ซึ่งเหรียญแท้นะครับ จะมีปลายหางของเลข 4 ลากขึ้นไปชิดติดกับสอศาลาของคำว่าเสกในบรรทัดบนนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เราก็จะเห็นมีช่องว่าง ช่องห่างอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะครับ และที่ปลายหางของเลข 2 นะครับ เหรียญแท้จะมีปลายหางที่งอนออกเล็กน้อยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ จะมีลักษณะปลายหางที่ตรงนะครับ สีของผิวเหรียญของเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีดำแบบมันๆวาวๆนะครับ ที่ไม่เป็นลักษณะของเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา เนื้อทองแดง หรือเนื้อบอลเลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ก็ทำเลียนแบบออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ แต่ก็ยังมีจุดสังเกตง่ายๆ ที่จะพอแยกออกได้ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเลียนแบบอยู่นะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ